คริสเตียนฝ่ายวิญญาณและสิ่งที่เป็นด้านลบ ถ้าหากเรายังมองด้านลบต่อผู้อื่นนะฮะแสดงว่าเรายังไม่มาถึงชีวิต ถ้าหากเรายังบ่นและเป็นทุกข์นะครับกังวลกระวนกระวายเรายังมาไม่ถึงชีวิตเราไม่ได้ต่อติดกับเถาองุ่นหรือไม่ได้สนิทอาศัยอยู่ในพระคริสต์สิ่งแรกนะครับที่เราต้องทำนะฮะก็คือไปตาย จากนั้นค่อยมาเชื่อมต่อต่อติดกับพระคริสต์สนิทในพระองค์ สิ่งที่เป็นด้านลบนะครับเป็นสิ่งที่ซาตานใช้เพื่อทำลายเราและชักนำเราให้ออกจากพระคริสต์อย่าหลงกลมารเรายอมเป็นคนพ่ายแพ้ยอมต่ำเสียเปรียบต่อมนุษย์นะฮะแต่เราจะเป็นผู้ชนะต่อพระเจ้า โฟกัสที่พระเยซูอยู่เสมอ อย่าใส่ใจที่ปัญหาปัญหานะครับเป็นของโลกและเป็นของเนื้อหนัง ซึ่งเป็นสิ่งชั่วคราวเป็นเพียงแค่เงาซึ่งพระเจ้าใช้มันเพื่อให้เราเติบโต เราไม่ควรใส่ใจหรือโฟกัสที่ปัญหาต่างๆที่เข้ามาแต่ใส่ใจที่พระเจ้าสามพระภาคที่อยู่กับเราในเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับเราแล้วพระองค์รักเรานะครับและไม่ให้ใครมาแตะต้องเราได้โดยไม่ได้รับอนุญาตขอพระวิญญาณก่อเราขึ้นและชำระเราให้กลายเป็นดินที่ดีที่ใส่ใจฝึกเดินในพระคริสต์และสะสมมานาต่อไปเพื่อเราจะถึงเส้นชัยเหมือนเปาโล